ครับ
ครับ ผมเหลี่ยมเพชร ศิษย์จ่าสิงห์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
125ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ได้ผ่านเลยครับ
ผ่านเลยนะน้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ครับ 62ครับ
คุมมากี่โลลดมากี่โล
ลดมา 5-6 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ค่ายมวยกองทัพภาคที่3ครับ
ครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะคู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครบ้าง
ครับผม มีหลายคนนะครับ ครับ
เยอะเลยนะ
ครับผม
เราเก็บตัวมากี่วันครับไฟนี้
1 เดือนเต็มครับ
1 เดือนเต็มเลยนะล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ครับผม ล่าสุดชกไว้ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
ผลแพ้ครับ
ไปแพ้ใครมานะ
จำไม่ได้ครับ
แพ้เฮาไฟ
ครับผมใช่
ไปแพ้ยังไงวันนั้น
ก็ เร่งไม่ ไล่เขาไม่ทันครับ
ก็จังหวะไล่เขาไม่ทันนะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
ครับผม เสือภูเขาครับ
เสือภูเขานะเคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยเจอ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูแล้วครับ น้องเราสูงครับจะมีหมัดแล้วก็มีเตะขาครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็มีออกข้างแล้วก็ เกมถอยก่อนครับ
ครับผมเดี๋ยวค่อยไปปลายว่ากันเนาะ
ครับผม
นะครับเราได้ลดมากี่วันในน้ำหนักนี้
4 วันครับ
4 วันแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าฝนตกไหมแถวค่าย
มีตกอยู่ครับ
มีตกบ้างนะแต่ก็ทำได้
ครับ
นะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
28ครับ
คนจังหวัด
แม่ฮ่องสอนครับ
ปล่อยกิโลแล้ว
63ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่าครับ
นะครับแต่ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับผม
สูง100
67ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
50ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากเชียร์เหลี่ยมเพชร ศิษย์จ่าสิงห์ด้วยนะครับ
ครับผม
ตั้งใจเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ